ตำถั่วจ้าตำถั่วรอบดึกตำถั่วรอบดึกแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด ใส่พริกแห้งแล้วก็พริกดิบ ใส่เข้าไปเยอะๆจะได้เผ็ดเผ็ดแสบดาก ใส่พริกแห้งแล้วก็พริกดิบลงไปด้วยกันตำให้แหลกๆตำแหลกๆ เอาตำด้านล่าง ใส่มะเขือเทศลงไป เดี๋ยว ใส่ น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่อะไรส้ม น้ำปลาแดก ลงไป ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส ใส่จะเครื่องถุงไปเลย ใส่จะหน่อย น้ำปลา ครับ เสร็จแล้ว ใส่ หมักแตงลงไป กินเป็นตะเข้มเลยวะ ซิมเบิ่ง ลืมใส่บักนาว เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จาน เป็นไงบ้างท่านผู้ชมน่ากินไหม ตำแตงรอบดึกเผ็ดๆแซ่บๆอืม